Movie Shake.
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจะโลธนภัทรนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวมาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ ก่อนหน้านี้ครับซือมู่หลิวเคยเล่าถึงบรรยากาศในกองถ่ายของ Barbie ว่า happy สุดๆ ไปทำงานเนี่ยเหมือนไปเล่นกับเพื่อนเขาว่าไว้อย่างนั้นนะครับแต่แล้วหนังเรื่องนี้ก็ทำให้เขาเจ็บหนักที่สุดในชีวิตเช่นกันเพราะเขาต้องเผชิญกับหนึ่งในประสบการณ์เจ็บจี๊ดกับการแว็กขนทั้งตัวครับจนเขาเนี่ยต้องเอ่ยปากชมสำหรับความกล้าหาญของผู้หญิงที่ต้องเจอกับสิ่งนี้ในทุกๆเดือนครับส่วนบทบาทที่ซือมู่หลิวได้รับนั้นยังไม่มีการเปิดเผยนะครับซึ่งนอกจากเขาแล้วยังมีนักแสดงนำอย่างมาโก้ ร็อบบี้และไรอัน กอสลิงในตอนนี้หนังยังไม่เปิดเผยในส่วนของเนื้อเรื่องออกมานะครับแต่มีรายงานแบบแง้มๆออกมาว่าหนังจะเล่าเรื่องราวในมุมมองความเป็นจริงที่ซ้อนทับกับเรื่องราวของ Barbie อีกทีโดยมีกำหนดฉายในอเมริกา 21 กรกฎาคมปีหน้าครับ เอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลดได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.